สวัสดีค่ะ พบกับร้านเสื้อลูกไม้ TK กันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะนำเสนอเป็นเสื้อลูกไม้ฝรั่งเศส แขนระบายแบบนี้เลยนะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน 3 สี เดี๋ยวจะไล่ให้ดูทีละสีเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นจะแจ้งช่องทางการสั่งซื้อของทางร้านกันก่อนนะคะ ช่องทางแรกค่ะ ลูกค้าสามารถโทรศัพท์มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 085-188-4659 เบอร์ 085-188-4659 เบอร์นี้นะคะ สามารถโทรมาแล้วก็แอดไลน์มาด้วยได้ค่ะ ค่ะ ส่วนช่องทางที่ 2 นะคะ สามารถ พิมพ์ ID Line นะคะ เพื่อเข้ามาที่ Line ของทางร้านนะคะ โดย ID นะคะ @lookmaitk @lookmaitk นะคะ ส่วนช่องทางที่ 3 ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่เล่น Facebook นะคะ สามารถเข้ามาที่เพจของทางร้านได้นะคะ โดยพิมพ์คำค้นหาว่าเสื้อลูกไม้ TK TK เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็สามารถทักแชทนะคะ ส่งข้อความมาสั่งซื้อกับทางร้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปไล่ดูทีละสีกันเลยนะคะ สีที่ติ๊กใส่อยู่นะคะ เป็นสีฟ้านะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แขนก็จะเป็นระบายนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูสีต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะ และสีที่2นะคะ เป็นสีโอวัลตินแบบนี้เลยนะคะ มีทั้งหมดนะคะ 5 ไซส์ด้วยกันค่ะ ไซส์อก 38 ถึง 42 นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 750 บาท ไซส์อก 44 46 นะคะ ราคาอยู่ที่ 790 บาท เท่านั้นเองนะคะ เสื้อผ้านะคะ เนื้อนิ่มใส่สบายมากๆเลยนะคะ แบบนี้เลย ค่ะ เดี๋ยวไปดูสีต่อไปกันค่ะ ค่ะ และสีต่อไปนะคะจะเป็นสีแดงนะคะ เป็นสีแดงสดหน่อยนะคะ แต่ก็คือไม่ใช่สีเลือดหมูนะคะแบบนี้เลยนะคะ ลายสวยงามมากๆเลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะคะอันนี้เดี๋ยวติ๊กให้ดูลายเสื้อใกล้ๆนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็เป็นซิปซ่อนนะคะ คือเสื้อทางร้านจะเป็นเสื้อลูกไม้ ทั้งตัวเลยนะคะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ